สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องพายเมษาแม่พลอยนะคะอ๋อสวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ
น็อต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 นี่เอกไม่ใช่น็อตนู่นนะ
พ่อทำอะไรกัน พ่อทำอะไร พ่อทำอะไรคะ
ฟังคนอื่นเขาทำไม
ถามไม่ตอบ คนอ้วน ลากกิ่งไม้ ต้อง นะคะ หาฟืนมาให้ เมษาน้อยนะคะ ก่อไฟให้เมษา พ่อไปลากฟืนมาให้เมษา เสียงอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ พ่อทำอะไรลูก พ่อทำอะไร พ่อทำอะไรครับ เมษาปริยานเด้ ว่า มาเด้อมาเด้อเมษาสู่เด้เพิ่นว่า เขาให้กินหญ้าอ่อนๆ ไม่กิน กินต้น
เอ้ย
พอเรียก สะดุ้ง
มานี่ ทำอะไรอยู่ ครับ มากินไปนู่น
กลางคืนก็มีทั้งกองไฟแล้วก็มีหลอดไฟนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหลอดไฟกันยุงของน้องเมษานะคะ เนี่ยค่ะ หลอดไฟกันยุงของหนุ่มน้อยเรานะคะ ก็หลอดนี้ก็เป็นหลอดที่สองนะคะ ตอนนั้นเมษาหลุดออกมาก็ได้แตกไปแล้วหนึ่งหลอด อันนี้ก็ซื้อมาเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ แล้วพ่อก็ได้จุดไฟให้น้องเมษาด้วยช่วงนี้อากาศเย็นนะคะเมษาชอบนอนผิงไฟอุ่นๆนะถ้าวันไหนไม่มีกองไฟคือคืนนั้นทั้งคืนเมษาจะไม่นอนนะคะ ซึ่งเราได้การทำทดลองแล้ว พ่อก็ต้องหา หาฟืนให้ตลอดนะ ไปนะ ถ้ารู้รู้แล้วนะคะว่าพ่อจะก่อไฟให้ไปช่วยพ่อ ช่วยพ่อก่อไฟเร็วๆเร็วๆไป พ่อเรียก คัน คัน และทำไมอาบน้ำเป็นด่างๆดวงๆอย่างเงี้ย หนาวไม่ยอมให้พี่อาบ
น้ำอะไรมุดน้ำอ่ะ
อาบน้ำ พี่ไปอาบน้ำแล้ว โอ้โห อ่ะดู โอ้โห อ่า จะพูดยังไงเนาะ ขนาดจะกินดินยังต้องเอาไปถูขาตัวเอง มันใช่ไหมลูก ฮะ พ่อเรียกไปดิกินดินใหญ่เลย
เฮ้ย
หาพ่อเร็ว หาพ่อเร็ว กินเยอะมันไม่ดี กินดินน่ะ ดีอยู่แต่หนูอ่ะกินเยอะ ไปหาพ่อดิ ไป เสียงอะไรน่ะ อุ้ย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 เสียงอะไรอ่ะ แม่ไม่ช่วยเด้อ แม่ไม่ช่วยเด้อน่ะ เสียงอะไร ถามพ่อสิเสียงอะไรครับ
เห็นไหมไม่อยากให้ใครไปทั้งนี้มันมันกินดินพูดไม่เชื่อฟังเลยลูกๆมาเอ้ย
จะไปกวนเขาเอา โรยแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้น้องกิน เพราะว่า เออ เล่นเลยอะเล่น อ่ะ พี่เขาคนให้หนูก็เอาเล่น นู่นนู่นพ่อก่อไฟแล้วไปเร็วไปหาพ่อเร็ว อืม อุ้ยสะดุ้ง พี่แกง พี่สัตว์ใส่สะดุ้งอ๋อ แกออกเร็วๆ ค่ะ บรรยากาศยามเย็น ที่ อุ้ย ขอโทษนะคะ พ่อพ่อแกล้งที่พ่อแกล้งแกล้งเร็วเร็วเร็วพ่อ พ่อแกล้งไหมคะ แควบ ไม่สนใจพ่อเลย สนใจแต่ในการเล่นดิน อืม มันจะเข้าตาลูก มือน้อยๆยังเป็นตะตีแท้ดู อู้เจ็บไหม อืม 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 หัวแม่ลูก
ปิดเลย
หืม
ปิดเลย
จุดเลย
เดี๋ยวปิด
ฮะ
เออนี่ก่อน
เดี๋ยวค่อยจุด ยังไม่ถึงเช้าเขาก็ไม่นอนอีก หนูก็ไปถูตรงนั้น แม่เขาเจ็บนม ไปถูตรงนมแม่แล้วก็จ่ายนี่ เดี๋ยวแม่อ่ากินนมแล้ว เห็นไหมนะคะ ก็ นี่ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปของน้องเมษาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ